สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมช่างวัดนะฮะก็เป็นคลิปของวันพฤหัสบดีนะครับที่ 12 เดือน กุมภาพันธ์ 2569 วันนี้นะมี 3608 มานำเสนอให้กับลูกค้า 1 คันนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2555 เป็นรถปี 55 นะครับ เอกสารพร้อมโอนอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะฮะเปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคัน เก็บสีรอบคันนะฮะ ผานใบใหม่ยกชุดยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้คลิปนี้จะพาลูกค้านะครับไปดูแบบละเอียด แล้วก็มาลองทดสอบตัวเครื่อง แล้วก็ระบบโฟวินดูหม้อน้ำไปพร้อมๆกันนะฮะ ในส่วนนะครับ ข้อมูลแรกที่เราจะนำเสนอให้กับลูกค้าได้ชมก็เป็นการดูรถนะฮะในส่วนของบริเวณรอบๆตัวรถนะครับ ซึ่งผานหน้านะครับเราเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ ใบมีดดันดินที่เป็นสีเหลือง นะครับ ตัวนี้ก็ เหลือเยอะเลยนะ ตัวยางหน้าครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ คานหน้าตัวนี้ผมเปลี่ยนเฟืองเกือบจะทุกตัวเลยนะครับ เฟืองด้านหน้าแล้วก็น้ำมัน GL5 เบอร์ 90 ผมเปลี่ยนให้ใหม่ สีนะครับสติกเกอร์ ของใหม่ยกชุดเลยนะครับ คันนี้ก็ใช้งานกันยาวๆ คานด้านหน้าอันนี้ก็ไปล้มกองดินมานะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดก็รถผ่านแล้วแหละนะฮะก็เอามาให้กับลูกค้าได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีนะในส่วนของพวกนี้นะครับ เราก็เก็บสีให้รายละเอียดชัดเจนนะฮะยางนะครับยางดีนะฮะตัวนี้เป็นยาง ซูเปอร์สโตนนะฮะ ST 357นะครับ ตัวนี้นะสี กระทะพวกนี้เราเก็บให้นะครับ กระทะตัวนี้ก็เก็บให้เหมือนกัน มาในส่วนของหางครับ ตัวนี้เป็นผัน 226 EPO นะครับ เป็นผัน6ใบ 22 ผมเปลี่ยนให้ใหม่ 5 ใบนะฮะใบที่ 6 ก็เป็นใบเดิม แต่ว่ามันเหลือเยอะนะครับ ก็ยังเป็นใบเดิมอยู่ โซ่ดึงหางทั้งสองข้างสามารถปรับระดับได้นะครับ ดึงซ้ายขวาได้สบาย ตัวนี้แขนยกด้านขวานะครับ ก็เกลียวใช้งานได้ปกตินะครับ แขนกลาง ยกได้ปกติ เสื้อฝาไฮ ไม่มีรอยร้าวนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยเชื่อมด้วย ไฟท้ายนะครับ ทั้งสองข้างนะก็ยังคงความเดิมนะฮะสปอตไลท์มีครบนะครับ ตัว มุมของหางนะครับ มุมหางตรงนี้ อันนี้ไม่มีรอยร้าวนะครับ สีนะครับอาจจะแบบเศร้าๆนิดนึงนะ <laughs> ก็ดูนะครับดูผมไปล้มกองดินเสร็จปุ๊บก็เลยเอามารีวิวให้กับลูกค้าได้ชม นี่นะ หลังทำความสะอาดเสร็จก็สวยเลยเงาวิ้งนะครับ ในส่วนของยางด้านซ้ายครับเป็น ST357 เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็น ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นซูเปอร์สโตนนะก็ยางเต็ม เอาเป็นว่ายางเต็มทั้ง4เส้นก็แล้วกันตัวนี้ ยางหน้าก็เป็นของใหม่ที่ผมเปลี่ยนให้นะครับ ช่วงท้ายสวยๆนะช่วงล่างสวยๆมาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องนะครับแล้วก็มาดู ระบบโฟวินนะฮะระบบโฟวินเสร็จปุ๊บแล้วก็มาดูหม้อน้ำ ดูหม้อน้ำเสร็จแล้วก็มาดูไอของเครื่องนะครับตัวนี้อยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ คันนี้ผมเปลี่ยนยางให้นะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันก่อน ก็ หม้อน้ำนะครับ ผมเห็นแล้วว่าน้ำนะฮะตัวนี้หม้อพักน้ำน่าจะแตกนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะ พอดียังไม่ได้ดูกับน้องๆเขานะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยน หม้อพักน้ำตัวนี้ใหม่นะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะฮะเฟืองท้ายเกียร์นะฮะ ถ้าถามว่าไม่หอนหรือว่าไม่ดังมันก็เป็นเรื่องผิดปกตินะครับตัวนี้มีนิดหน่อย นะมีนิดหน่อยเท่านั้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้อุปโลกว่านิด ก็เอาทักษะด้านช่างนะครับว่ามีนิดหน่อยนะฮะ เป็นรถที่พร้อมใช้นะครับไปลองตำกองดินแล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะตัวนี้ผมให้3ผ่านนะครับแล้วก็การที่เรายกนะครับ เรายกหางนะครับยกหางแล้วก็ยก ตัวใบดันหน้านะครับให้ลูกค้าได้ชมนะเราจะได้รู้ว่า โอ้โห นะครับเราจะได้รู้ว่า คนในส่วนของตัวรถนะครับระบบไฮดรอลิกไม่มีปัญหานะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์2ชิ้นนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยู่ที่ 255,000 บาทผมส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับราคานี้ลูกค้า พูดคุยราคาได้นะครับเข้ามาดูตัวรถนะฮะเข้ามาทดสอบระบบรถก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยมาพูดคุยในเรื่องของราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ062 461 7623ครับ082 129 5132สังเกตดูนะฮะ รถใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านที่ จะในฤดูการทำนาที่จะมาถึงนี้นะครับ อยากได้ไปไถกบฟางนะฮะไถค่าหญ้านะครับหรือว่าตัดหญ้าหรือจะไปใช้ในครัวเรือนนะท่านที่ยังไม่มีรถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานก็ฝากพิจารณานะครับช่างวัดร้อยเอ็ดหรือโชคธนันชัยแทรกเตอร์นะครับเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube ช่างวัดจัดให้รถไถมือสองนะฮะก็กราบขอบพระคุณนะสำหรับ FC ที่โอนจองออนไลน์หลายๆท่านนะครับ รอคิวจะส่งอีกหลายคันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมมารีวิวนะเป็น L36 คันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปดู L3218 ตามที่ลูกค้าขอบอกว่าอยากดูรถวิ่งนะครับอยากดูเครื่องอยากดูหม้อน้ำเดี๋ยวผมช่างวัดจัดให้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ